ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ชุด สาม ตัวเจ๊นุ๊กให้ แปด สาม สอง ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้เจ๊ให้หนึ่งหางค่ะ เป็นชุด สาม ตัว แปด สาม สอง นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ